มามา
เกือบแล้ว
แล้วก็เมื่อกี้ขึ้นไปรับบัญชีจากจิมมี่วาร์ดี้
ที่มีวันนี้ครับผมประมาณหก
ครับผม
เท่าไหร่
หมื่นบาทครับผม
หกหมื่นบาท
ครับผม
โอ้โหหกหมื่นบาทนี่บอกเมียไหมเนี่ยเอ้า
ครับผม
เนี่ยน่าจะเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เมียรู้แล้วครับ
ผมมาคุมเกมเองครับมาคุมหน้าเสือเองครับผม
โอ้โหคุมหน้าเสือเสียอู้คุมหน้าเสือด้วย
ครับ
ครับผม
แรมโบ้วันนี้เป็นไงบ้างเนี่ยเอาพูดถึงเกมการชกหน่อย
ก็เตรียมตัวมาน้อยครับชูชู
เอ้าทำไมอ่ะ
น้ำหนักเกินเยอะไปเยอะแรมโบ้ครับผม
อะลดน้ำหนักเยอะเหรอ
ครับผมลดเยอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ลดมาเท่าไหร่
เจ็ดโลได้
ฮะเจ็ดโล
ครับปล่อยปล่อย
เอาแล้วมีแรงไปชกเหรอ
ปล่อยตัวพักนานเมื่อกี้เลยอ้วนขึ้นมาหน่อย
อ๋อพักกี่เดือน
สองสามเดือนสองเดือนครับ
เหรอ โอ้
แล้วจังหวะที่มันล้มมันล้มเยอะๆเนี่ยมันขามันอ่อนหรือ
เจ็ดเออ อ๋อ
ขาขาขาอ่อนครับ
ว่ายังไง ขาอ่อนจริงๆเหรอ
นึกว่าดึงไว้ก่อนก็เลยไปรอไว้
ขาล้ม ล้มล้มล้มจริงครับ
เฮ้ยแล้วแล้วคิดว่าจะกลับมาได้ไหมนี่เอา
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าสู้อย่างเดียว
เหรอ
ผมสั่งสั่งสั่งให้เดินครับ
ครับ
สู้เดียวคิดถึงใครอ่ะคิดถึงใครตอนสู้เนี่ย
สั่งสั่งให้เดินครับ สั่งให้เดิน
ถึงลูกเมียพ่อแม่ครับ
ลูกเมียพ่อแม่เหรอแล้วเสียไม่ไม่คิดถึงเสีย
ครับผม
เสสั่งให้เดินเห
อู้เหรอ
คิดถึงแล้วครับวันนี้อยู่
รอ เสสั่งให้เดินด้วย
ผมสั่งให้เดินครับ สั่งสั่งให้เดินครับ สั่งให้เดิน
ยกยกไหนที่เรามั่นใจอ่ะห้ายกเนี่ยอ่ะ
ยกห้าแล้วครับใจ
ยกเดียว ยกเดียวอ่ะ
ยกห้ามันต้องมั่นใจอยู่แล้วลูกนั้นอ่ะ
อ่าสองล้มแล้วอ่ะ
โอ
แต่ยกสี่นี่ห้าสิบห้าสิบนะ
้
ครับผม
ยกยกยกห้านี่ลูกไหนที่เราได้อาวุธอะไร
ถ้า
ก็ได้ลูกเขี่ยลูกนะครับ
ลูกเชียร์
ลูกโยนลูกโยนเข่าไปทีหนึ่ง
ตกลงตก
ลูกโยนอยู่เนี่ย
ตกลงเราเป็นมวยฝีมือหรือเป็นมวยหมัดเนี่ยเอา
อ่า
ไม่รู้ว่าไปเรื่อยครับ
ผมสั่งให้เดินครับ
ฮะเสียอู้สั่งให้เดิน
ถ้าไม่เดินแพ้ครับผม
เดินไปไหนครับผม
เดินให้ให้ให้เดินสู้ครับเดินสู้ครับ
โอ้เสียอู้สั่งให้เดิน
เดินคูเดินคูเลยครับผม
โอ้
เดินสู้ครับ
เดินแข้งเยอะครับพี่
เดินอย่างเดียวเลยนะ
ไปได้
จังหวะ
แรมโบ้
เจอแสนพล
ครับผม
เออเป็นไงบ้างอ่ะ
เอาไฟหน้าว่าจะฟิตมาดีๆกว่านี้ครับ
วันนี้พิษกี่วันเนี่ยเอา
ห้าวันได้
ห้าวันไอ้ทำไมอะถึงพิษน้อยจังอ่ะ
ตอนแรกพี่เขาก็บอกว่าซ้อมไว้ครับ แต่ผมแบบ ไม่ค่อยได้ซ้อมนะ
อ๋อเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรถึงซ้อมน้อย
ก็ ก็กินเยอะแล้วก็อ้วนแล้วก็ขี้เกียจไปหน่อยครับ
เป็นทหารด้วยปะเนี่ย
เป็นครับเป็น
ที่ไหนฮะที่ไหน
ปตครับ
อ๋อสังกัดปตอยศอะไรตอนนี้
ปตพันหกครับจ่าสิบเอก
เป็นจ่าแล้ว
ครับผม
ต่อไปก็ขึ้นสายบัตรแล้วเนาะ
ครับผม
อ่า
อ่ะ
ไฟหน้านี่เจอกับแสนพลเคยเจอกันยัง
โอ้หกเจ็ดรอบได้ครับ
โอ้ย
เฮ้ยได้อยู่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 ได้ได้อยู่ได้อยู่
จำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมว่าเราชนะกี่ครั้ง
ชนะประมาณสองสามครั้งเขา
ได้
สองสามครั้งเขาชนะสี่เราชนะสองสามครั้ง
ชนะสี่ครั้งได้ครับ ครับ
อีกที
สี่ห้าหกเจ็ดก็เจ็ดครั้ง
ครับผม
ครั้งวันที่สิบเจ็ดนะที่พี่เก่งบอก
ครับสิบเจ็ดเดือนหน้า
ที่ไหนที่ไหน
ที่ที่
ตุ
ที่ไหน
ที่ไหนอะ
ปะตุตุปะ
ที่ที่ไหนทุกป่าครับ
ทุกปาเอาเอาสถานการณ์ครับเอา
เมืองวันเมือง
กองกองทัพอากาศนะ
สถานการณ์ครับ เอาสถานการณ์ครับผม
มั่นใจไหมถ้าเกิดเจอใหม่
ก็เขาต่อให้สองปอนด์ครับ
นี่เป็นหลังเกมคู่เอกนะครับ
อ๋อเขาต่อให้สองปอนด์
ครับ
เก่งขนาดนี้เขาต่อให้เหรอเนี่ย
โอ้ไม่ได้เก่งอะไรครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ อายุ
สามสามครับ
คิดคิดไหมว่าจะชกมวยไปอีกสักสักกี่ปีเอา
ตอนแรกก็ชกชกว่าจะชกไปเรื่อยครับถ้าไม่ไหวค่อยเลิกครับ
อ่า
ใช่เราเป็นทหารมีอาชีพรองรับแล้วนะ
อ่าเป้า ตอนนี้เป้าหมายเป้าหมายการชกมวยอยู่ที่ไหน
ก็ต่อยไปเรื่อยครับเป้าหมายยังไม่ครับ
ไปไปเรื่อยใช่ไหมมีมีไม่มีไม่มีตั้งตั้งตั้งเป้าว่าอยากได้แชมป์วันอยากได้แชมป์
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นแชมป์ในไทยอยู่แล้ว
อ๋อไปแชมป์ประเทศไทยเอ้าอยากได้แชมป์วันไหม
เชื่อวัน
ก็อยากได้ครับ แต่ว่าดูแล้วมีตัวเก่งครับ
เหรอ
ครับไม่ไม่ไม่ถึครับเหรอครับ
พิกัดเท่าไหร่ พิกัดเท่าไหร่ที่ชกดีที่สุด
ถ้าถ้าวันก็ร้อยสี่ห้า
ร้อยสี่ห้าเนี่ยเนี่ยคุณชาตรีเขาดูอยู่ตอนนี้
เอา
ครับ
เอาไปไม่ได้เอาเอาฝากฝากคุณชาตรีหน่อยว่า
โอเค
ก็อยากไปแก้ตัวอีกสักไฟต์ครับ
อยากอยากไปชก เอาไปแพ้ใครมาเนี่ย
ไปแพ้มาสามไฟต์แล้วครับ
โอ้แพ้รวดเลย ไม่ถึงจะโลกับ
อ๋อ
ไป
ทำฟอร์มก่อนทำฟอร์มก่อนทำฟอร์มก่อนทำ
สามยกเลย
ไปโดนหมัดฝรั่งอ่ะ
ฟอร์มก่อน
เหรอเอามีโอกาสมีโอกาสเนาะมีโอกาสเขาอยากจะเจอใหม่นะมีโอกาสอยากชกใหม่เนาะเอาบอกบอกพี่น้องว่าติดตามหน่อย.
อ่ะครับทำฟอร์มทำทำฟอร์มสักสามไฟต์ไปได้